ครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักนะครับก็พ่อจะพูดเรื่องของการแต่งงาน แบบคาทอลิกต่อนะครับ ประเด็นที่อยากจะพูดวันนี้ก็จะพูดถึงเงื่อนไขเงื่อนไขสำคัญของการแต่งงานแบบคาทอลิกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ใน ความสอนคำสอนของเราในภาคปฏิบัติของเราก็คือ เงื่อนไขของการแต่งงานแบบคาทอลิกและจะแต่งงานได้เนี่ยต้องมีเงื่อนไขอยู่สี่ประการใหญ่ๆนะครับประการแรกก็คือ ต้องเกิดขึ้นจากความรักที่แท้จริงก็คือหมายความว่ามีความรักที่แท้จริงเป็นอันดับแรกส่วนจะมีความหมายยังไงนั้น จะว่ากันอีกทีก็คือต้องรักกันและกันนั่นเองเจ้าบ่าวเจ้าสาวผู้หญิงผู้ชายจะต้องรักกันและกันถึงจะ ตกลงและที่จะมาทำพิธีแต่งงานได้ ประการที่สองก็คือต้องมีเจตนาเจตนาที่จะมีบุตรหมายความว่าต้อง เอ่อ มีความประสงค์แต่งงานเพื่อที่จะมีลูกอันนี้เป็นเป็น เงื่อนไขประการที่สองที่กำหนดไว้นะครับต้องมีลูกเพราะฉะนั้นใครแต่งงานแล้วไม่ต้องการมีลูกเนี่ยเราก็ทำแบบคาทอลิกเราคงไม่ทำให้นะครับ มีเจตนาชัดแจ้งว่าจะไม่มีลูกอย่างนี้ไม่ได้ประการที่สามคือ ต้องมีอิสระในการตัดสินใจเลือกซึ่งกันและกันตัดสินใจจะแต่งงานกับคนนี้คนนั้นจะถูกบังคับด้วยกรณีใดๆก็ไม่ได้นะครับคล้ายๆกับการรับศีลบวชเหมือนกันก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ต้อง มีความรับผิดชอบต่อไปอะไรต่างๆมีอีกเยอะนะครับและประการที่สี่ก็คือ ต้อง รับทราบ และปฏิบัติตนอย่างดีเกี่ยวกับเรื่องของการเป็น unity คือความเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อแต่งงานแล้วแบบคาทอลิกแล้วเนี่ยในข้อกำหนดก็บอกว่า เลิกกันไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันจนกว่าชีวิตจะหาไม่จนกว่าจะตายจากกันนะครับเพราะนั้นจึงมีความสำคัญ จึงเป็นสิ่งที่ ต้องกระทำอย่างดีเพราะว่าการแต่งงานนั้นเป็นเรื่องที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงเข้ามาดูแลพระองค์ทรง มาจัดการเพราะนั้นเราจะไปทำเล่นๆไม่ได้นะครับการแต่งงานเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้อง ดำเนินไปนะครับอันนี้วันนี้พ่อจะพูดถึงข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของความรักที่แท้จริงนะข้อแรกก็คือต้องมีความรักที่แท้จริงเงื่อนไขประการแรก พี่น้องเวลาที่เราถามใครบอกความรักคืออะไรเขาก็จะตอบนะความรักคืออย่างนู้นอย่างนี้ต้องเอออะไรอ่ะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้อภัยต้องเมตตาปราณีความรักต้องรู้จักอดทนอะไรต่างๆก็จะว่าไปนะอะไรทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ย ก็ถูกต้องนั่นคือกิจการของความรักมากกว่า เป็นการกระทำอย่างเงี้ยก็แสดงว่าคนนี้รักจริงๆแล้วความรักที่แท้จริงเนี่ยคือการให้นะครับคือการให้และสิ่งที่ให้นะสำคัญก็คือคือการให้ ชีวิตให้ชีวิตแก่กันและกันความรักที่แท้จริงคือการให้ชีวิตแก่กันให้ชีวิตหมายถึงการให้จิตใจคือให้ใจต่อกันและกันเพราะฉะนั้นต้องมีจิตใจมีใจให้กันและกันนะนั่นคือภาษาเราเราก็บอกอย่างนี้นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันมันต้องออกจากตนเองการให้คือต้องออกจากตนเองไปสู่ผู้อื่นมันไม่ใช่เรื่องของของเอาคนอื่นมาสู่ตัวเองไม่ใช่นะความรักที่แท้จริงคือการให้ซึ่งถูกต้องนะครับถูกต้องมากเลยแต่ว่าสิ่งที่ให้นั้นไม่ใช่เพียงแค่วัตถุข้าวของเงินทองสำคัญก็คือให้ชีวิตให้จิตใจกับคนที่เรารักใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราจะรักใครสักคนเราจะมีความรักจะเป็นสามีภรรยาต้องต้องให้ชีวิตแก่เขาการที่จะให้ชีวิตแก่เขานั่นก็คือก็ต้องรู้จัก ตัดใจรู้จักทำใจใช่ไหม รู้จักตัดใจให้ได้รู้จักทำใจให้เป็น ตัดใจคืออะไรครับตัดใจก็คือไม่ ยึดมั่นถือมั่นทำตามใจตนเองใช่ไหมตัดใจคือ ไม่ยึดมั่นถือมั่น ตามตามใจตนเองแต่พร้อมที่จะ มองเห็นความต้องการของคนอื่นพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือพร้อมที่จะทำให้คนอื่นนั้น มีความสุขมีความชื่นชมยินดีแต่แต่ต้องเป็นความถูกต้องด้วยนะครับไม่ใช่เป็นความผิดอย่างนี้ก็ไม่ได้ไปตามใจคนอื่นในความผิดก็ไม่ได้แต่ว่าต้อง ตัดใจไม่ทำตามใจของเราเองตัวอย่างเช่นเวลาที่เรา ไปทานอาหารกับแฟนเราเนี่ยใช่ไหมเราชอบทานอาหารอีสานมากเลยส้มตำน้ำตกอะไรต่างๆที่ชอบมากไก่ย่างข้าวเหนียวที่ชอบมากแต่แฟนเราเขาไม่ชอบอ่ะแฟนเราเขาชอบกินพิซซ่ากิน อะไรบาร์บีคิวกินอะไรอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ตัดใจเราเหมือนกันนะไม่ใช่สั่งสั่งแต่อาหารอีสานส้มตำอย่างเดียวน้ำตกอย่างเดียวเราก็ต้องคุยกันปรึกษาหารือแล้วก็สั่งอาหารที่ที่แฟนเราเขาชอบด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับทำใจให้เป็นก็คือต้องรู้จักบังคับตัวเองบังคับตัวเองไม่โมโหไม่โกรธแล้วก็อดทนนั่นเองทำใจให้เป็นก็คือต้องอดทนอดทนต่อข้อบกพร่องของคนอื่นของคนนี้คนนั้นของโดยเฉพาะของคนที่เรารักของภรรยาของสามีของเรานะครับนี่คือ ความรักที่แท้จริงคือไม่ไม่ใช่เพื่อตนเองแต่เพื่อผู้อื่นนะครับ เเขาบอกว่าความรักที่แท้จริงเนี่ย มันมันคนละขั้วกับความชอบนะให้ความชอบพูดดีๆแล้วก็พูดดูๆแล้วก็เหมือนจะดีนะครับเวลาที่ไปถาม คู่แต่งงานเนี่ยบอกอ้าวทำไมถึงจะแต่งงานกันน่ะฮะเพราะผมชอบเขาครับเขามีนิสัยอย่างนี้อย่างนั้นผมเลยชอบครับอันนั้นก็ถูกต้องไหมถูกต้องคือความชอบความชอบมันเป็นจุดเริ่มต้นแต่ว่ามันต้องพัฒนาไปสู่ความรักให้ได้ใช่ไหมความชอบเนี่ยมันยึดตัวเองเป็นหลักใช่ไหมต้องเอาตัวเองเป็นหลักความชอบเพราะถูกใจฉันถูกสเปคฉันโอ้อย่างเนี้ยดีเสียงเพราะอย่างเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยผมยาวอย่างนี้ผมสั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับมีซิกแพคมีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยฉันชอบอันนั้นความชอบเนี่ยมัน มันไม่ใช่ความรักแต่ว่ามันตรงข้ามความรักเลยเพราะความชอบคือเอาตัวเองยึดตัวเองความต้องการของตัวเองแต่ความรักนั้นมันคือออกจากตนเองไปสู่ผู้อื่นคือให้นั่นเองนะครับนี่ก็คือ สิ่งที่พ่ออยากจะบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นเองนะเราต้องแน่นอนมันไม่มีใครถึงถึงปั๊บก็อ๋อผมเจอกันปั๊บครั้งแรกให้ผมเออเสียละผมรักคุณนะขอแต่งงานกับคุณคงไม่ใช่ เออมันชอบก่อนถูกต้องนะมันชอบนะเนี่ยสเปคฉันเป็นอย่างนี้ชอบชอบถามกันนะในทีวีในอะไรเห็นบ่อยๆเอ๊ะสเปคคุณเป็นยังไงสเปคของเธอเป็นยังไงเลยชอบถามสเปค และถ้าเกิดเเขาบอกมามันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอันนั้นคือความชอบเท่านั้นเองใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดยึดเพียงแค่สเปคยึดเพียงแค่ ความชอบนะ วันหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงนะมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่ตรงสเปคมันก็ไม่ชอบแต่ความรักไม่ใช่นะความรักมันสูงสูงส่งแล้วมันมีคุณค่าและความรักที่แท้จริงเนี่ยมันเหนือเหตุผลเนี่ยมันเหนือเหตุผลอธิบายไม่ได้หรอกแต่ว่ามันเหนือเหตุผลจริงๆพ่อยกตัวอย่างบ่อยๆตัวอย่างเช่นพ่อแม่เนี่ยแม่เนี่ยรักลูกมากเลยอืมใช่ไหม เอ่อเวลาถ้าเกิดลูกไปทำผิดมาสมมติอ่ะเอ่อลูกไปเอ่อไม่ไม่ทำผิดคนอื่นด้วยทำผิดกับแม่ด้วยไปขโมยสตังค์แม่มาเนี่ยสองหมื่นขโมยตังค์มา แม่จับได้เนี่ยแม่ทำไงแล้วแม่ก็เรียกมาดุมาว่ามาเตือนมาอะไรต่างๆไม่มีแม่คนไหนนะปกติแล้วไม่มีแม่คนไหนที่จะไปเอาตำรวจมาจับลูกเข้าคุกทั้งๆที่ถ้าถ้าเป็นความยุติธรรมความถูกต้องขโมยคดีอาญาใช่ไหมต้องแจ้งความจับแล้วก็ติดคุกนะแต่ว่าแม่คนไหนก็ไม่ทำอย่างนั้นคือเอามาแล้วก็ตักเตือนแล้วก็ว่าไปนั่นคือ ความอยากจะบอกว่านั่นคือความรักไม่มีเหตุผลนะมันเหนือเหตุผลจริงๆเหมือนที่พระเป็นเจ้าเหมือนพระเยซูรักเรา เหนือเหตุผลนะตายแทนเราตายแทนคนที่พระองค์รักก็คือพวกเราเนี่ยนะอันนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าเราคิดว่า ยึดเพียงแค่สเปคคิดว่าความชอบเนี่ยนะในในโลกนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยมากมายแต่ถ้าเกิดเรายึดแค่นั้นเราจะไม่มีความสุขเลยเราจะหงุดหงิดตลอดเราจะมีทุกข์ตลอดเพราะว่ามันมีสิ่งที่ไม่ชอบ <laughs> มากกว่าที่ที่เราจะชอบนะในโลกนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆเพียงแต่ว่าเราต้องฝึกฝนตนเองนะครับและต้องพัฒนาความชอบนั้นไปสู่ความรัก มันจะเริ่มที่ความชอบแน่นอนเห็นคนนี้อาชอบเห็นเพื่อนคนนี้นิสัยดีชอบจึงคบกันจึงพูดคุยกันจึงสังสรรค์กันและก็ผลที่สุดแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆจนกระทั่ง มันเป็นความรักแล้วเมื่อเป็นความรักปั๊บเนี่ย มันจะเกิดขึ้นเมื่อมันเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยนะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออเราพร้อมที่จะเออให้เขาพร้อมที่จะมีชีวิตเพื่อเขาพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาทำทนลำบากทนอะไรต่างๆเพื่อเขาได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นความรักพร้อมที่จะอดบุหรี่พร้อมที่จะเลิกเหล้าพร้อมที่จะเลิกการพนันพร้อมที่จะเป็นคนดีเพื่อเขานี่คือความรักที่แท้จริงนะเพราะฉะนั้นพี่น้องไปพิจารณาดู ในครอบครัวของเราเนี่ยมีความทุกข์กันอยู่เนี่ยสาเหตุเพราะอันนี้แหละ ตัดใจไม่ได้ทำใจไม่เป็นไงก็มีแค่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ทะเลาะกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่น้องแม้จะแต่งงานแล้วแม้จะมีครอบครัวแล้วก็ตามนะครับความรักที่แท้จริงสำคัญเพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนนะครับ ช่วยกันดูแลกันและก็ยึดมั่นจริงๆในความรักที่แท้จริงขอพระเจ้าประทานพระพรนะครับให้เราเกิดความรักที่แท้จริงอย่างนี้ในหัวใจในจิตใจของเราแต่ละคนนะครับก็ วันนี้ก็ขอทุกคนมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความรักและพร้อมที่จะรักยกย่องซึ่งกันและกันพร้อมที่จะทำดีต่อกันและกันเสมอนะครับวันนี้สวัสดีครับก็ขอทุกคนโชคดีและมีความสุขกับการมีชีวิตอยู่และก็ดำเนินชีวิตไปในแต่ละวันนะครับ